พามาดูร้านขายรองเท้านะคะ อันนี้เป็นรถเข็น เดี๋ยวจะมีแบกับดิน เป็นรองเท้าสไตล์ tradition นะคะ ก็คือ
ดูว่าวังอลังการไหม
คนที่นี่เขานิยมลายแบบนี้ สไตล์แบบนี้นะคะ สวยอ่ะ แล้วราคาก็ถูกมากด้วยนะคะ คู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปีเท่านั้น
For you.
เป็นเงินไทยก็
ก็มี
หกสิบบาท
จะรับน้ำหนักไอได้ป่ะ
ถูกเวอร์วังเนาะ
हम तो यही देख रहे हैं।
จะถูกไปไหนเนี่ย เดี๋ยวแม่หญิงจะซื้อสักหนึ่งคู่ ไม่เคยซื้อรองเท้าแบกระดินใส่เลยให้ตายสิ
thirty nine
งวดนี้จะลอง
forty
ไม่ใช่ว่า เอ่อ
แพ้
เห็นเป็นของแบกระดินแล้วไม่ใส่นะคะ คือ กลัวมันรับน้ำหนักเราไม่ไหว มันจะขาดซะก่อน
ले हमको हमको ही नहीं रहा है। इससे बड़ा नहीं है। ये अठी नहीं रहा है।
ลูกสาวนางก็อยากได้เหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนว่า
ได้
นางจะมีไซส์ไหม เพราะว่า ลูกสาวเท้าใหญ่กว่าแม่หญิงนะคะ แม่หญิงเป็นเท้าไซส์มาตรฐาน ลูกสาวเขาจะใหญ่กว่า ตัวสีทองก็สวยดีอะ พอดีค่ะ เดี๋ยวเอาคู่นี้แหละ
ठीक है।
เก็บดิ
ठीक है।
ฮะก็ทำบอลเลยนะชาลิส
ก็มีสาวๆคนอื่นเขาก็มาเดินเลือกเหมือนกันนะคะ
ฮะ ฮะชาลิสอะไร
แต่ส่วนใหญ่ร้านแบบนี้มันจะไม่มีไซส์ให้เลือกมากหรอก เขาจะมีไซส์มาตรฐาน คือใครเท้ามาตรฐานไม่เล็กไม่ใหญ่เงี้ย มันมักจะมีไซส์ คนไหนเล็กเกินไป หรือว่าใหญ่เกินไปเงี้ย ไม่ค่อยได้หรอก
ना हुआ।
แต่ถูกมากเลยอะ ถ้าชอบหลายคู่หน้าเหมา
ไอชอบคู่เนี้ย
ใส่วันละคู่เลย
But I will decide. This I
เวอร์วัง อลังการ
I I I cannot wear.
อืม
เดี๋ยวพาไปอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้แบกระดินจริงๆ เอาผ้าปูแล้วเอารองเท้ากองเลย ราคาเท่ากัน ลูกสาวผิดหวังมาจากร้านนู้นแล้ว มาดูร้านนี้อีกทีหนึ่ง ร้านนี้เขาจะวาไรตี้กว่ามีหลายแบบ เรามาคอยดูกันนะคะว่า น้องซิมรันจะได้รองเท้าไหม ไม่มีไซส์สักคู่ อดค่ะ กลับดีกว่า